ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมทราบมาว่าคุณเอกภพรู้จักกับสารวัตรท่านนี้เป็นการส่วนตัวด้วยเหรอครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนยังไงแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีแววว่าจะก่อเหตุลักษณะแบบนี้ไหมครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับ สารวัตรท่านนี้ท่านมาพักอาศัยอยู่ที่เนี่ยได้ประมาณสัก2 ปีได้แล้วมั้งเพราะว่าผมเวลาเข้าไปตรวจเยี่ยมชุมชนเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าไปวันหยุดเนี่ยจะเจอแก แกก็อยู่แถวนั้นแหละครับ
อืม
แล้วก็ อัธยาศัยแกเนี่ย แกเป็นคนที่ชาวบ้านรักนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเด็กๆในชุมชนเพราะว่า พฤติกรรมของแกเนี่ยเวลาแกไปซื้อของหรือแกไปซื้อข้าวตามร้านอาหารตามสั่งในชุมชนเนี่ยเวลาแกสั่งข้าวแล้วมีเด็กวิ่งมาสั่งข้าวเนี่ยแกจะบอกกับป้าร้านค้าว่าไม่ต้องไปเก็บเงินเด็กนะป้าเนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายให้บางทีเด็กเห็นแกเด็กชอบวิ่งมาหาแกเพราะว่าแกชอบซื้อขนมแจกเด็กซื้อข้าวเนี่ยข้าวขนมเนี่ยแกไม่ให้เก็บเงินเด็กนะครับแกจะเป็นคนจ่ายเงินให้เด็กเอง
ครับ อ๋อ อืม อืม ครับ
แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาแกเข้าออกแกเจอใครแกก็จะทักทายซึ่งชาวบ้านแถวนี้จะรักแกเพราะว่าคิดว่าแกเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะครับเป็นข้าราชการตำรวจที่ค่อนข้างสมถะ
อืม
นะครับ
ครับ อืมๆๆถ้าอย่างงั้นแล้วเนี่ยเท่าที่คุณเอกภพได้รู้จักได้สัมผัสได้ตามมาเนี่ยพอจะรู้เหตุผลไหมครับว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนไปหรือว่าเขามีปัญหาทางจิตมันเป็นเรื่องการทำงานเป็นเรื่องชีวิตหรือว่าเรื่องอะไรหรือเรื่องส่วนตัวแบบที่หลายคนเขาเมาท์กัน
คือ ครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าไอ้เรื่องส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยได้ยินก็อาจจะได้ยินจากเพื่อนของสารวัตรเนี่ยที่แกมาพูดให้ฟังแต่ว่าโดยถ้าเอาตามข้อเท็จจริงที่เราได้ฟังจากเพื่อนบ้านหรือว่าคนที่อยู่ตรงชุมชนเนี่ยที่ได้เจอพบเห็นแกมานานเป็นปีเนี่ยครับ
อืม ครับ
ปกติแล้วเนี่ย สารวัตรในเวลาแกทำงานแกกลับมานะครับ
อืม
ก่อนนอนเนี่ยแกก็จะมาซื้อเบียร์สองขวดนะครับแล้วก็มากินแล้วแกก็นอนพักไปอะไรเงี้ยแกก็จะชอบทักทายกันทีนี้มีช่วงหนึ่งครับช่วงหนึ่งเนี่ยป้าเจ้าของร้านนะร้านขายของชำเนี่ยสังเกตเห็นว่า
อาๆ ครับ
อยู่ๆเนี่ยแกก็สั่งกินเบียร์เนี่ยเป็น10 ขวดในวันเดียว
อืม
ทีนี้ป้าก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้กินเยอะจังมีอะไรหรือเปล่าเครียดอะไรไหมอะไรเงี้ยแกก็บอกกับป้าว่าป้าผมถูกย้ายงานอะไรเงี้ยป้าก็แบบคิดว่าเขาคงจะแบบมันมีความเครียดแต่ถูกย้ายงานนับจากวันนั้นเนี่ยเขาก็กินเบียร์เยอะมาโดยตลอดครับแต่ที่ปกติกินวัน2
อืม ครับ
ขวดมันนานมานานแรมปีเนี่ยก็สั่งเยอะวันหนึ่ง9
ครับ
ขวด10 ขวดกินอย่างนี้โดยตลอดแล้วก็พักหลังเนี่ยตั้งแต่ที่แกมาบอกว่าป้าผมถูกย้ายงานอะไรเงี้ยแกก็เริ่มเก็บตัว
ครับ
ไม่ออกมา พบเจอผู้คนไม่ออกมานั่งเล่นกับใครไม่ออกมาแบบทักทายคือเลิกงานกลับมาก็คือเข้าบ้านเลย ปกติแล้วเลิกงานกลับมาแกจะมาเดินคุยคนนั้นคนนี้
อืมๆ
หลังจากที่ข้อมูลที่ได้จากคนในชุมชนได้จากร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านแกเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
พอหลังจากที่แกมาเล่าให้ฟังป้าผมถูกย้ายงานนะนับจากนั้นมาเนี่ยแกก็เริ่มพฤติกรรมเปลี่ยนคือไม่คุยกับใคร
อืม อ๋อ
ออกจากบ้านก็ไปทำงานกลับมาก็เข้าบ้านเลยมาสั่งเบียร์ก็จะไม่คุยเล่นคุยล้อคือสั่งก็สั่งเยอะไปนั่งกินอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งส่วนตัวเพื่อนบ้านเนี่ยเชื่อว่า
อืม
หลักๆที่แกเครียดจนกระทั่งมีอาการคลุ้มคลั่งอย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกิดจากที่ทำงานอันนี้คือชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ อาๆ
ในเรื่องของการแบบ ในเรื่องของการแบบอกหักหรืออะไรเงี้ยชาวบ้าน ไม่เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าตัวแกเองเนี่ยแกไม่มีพฤติกรรมชู้สาวไม่มีพฤติกรรมที่แบบเจอเด็กสาวมาเนี่ยแล้วแกจะตัวลอกก็ติดไม่มีเลยคือไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่เลยนะครับแกดูเป็นคนแบบเข้มแข็งอัธยาศัยดีอันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้าน
ครับ อืมๆๆ ครับ อืม
บอกตรงกันนะครับ
ครับ ครับครับคุณเอกภพวันนี้เนี่ยพอมันมีภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งมาให้สื่อเป็นภาพที่ ได้มาจากในห้องของสารวัตรท่านนี้เนี่ยนะครับจังหวะที่ยังจับไม่ได้เนี่ยแล้วคนก็ไปสังเกตเห็นเหมือนเป็นบ้องกัญชาหรือแม้กระทั่งตอนที่จับอะฮะก็ไปสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมีปลูกต้นกัญชาอยู่หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้มีคนจับโยงว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวกับเรื่องเสพกัญชาด้วยไหมไม่ใช่แค่เบียร์ตรงนี้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมหรือยังครับ
ครับ ครับอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์ทางด้านจิตเวชด้วยนะครับอาจารย์ก็ยืนยันว่า
ครับ
สำหรับกรณีผู้ป่วยอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาก็จะมีอาการเครียดอยู่แล้วแต่พอได้ไปดื่มแอลกอฮอล์ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีอาการเพิ่มมากขึ้นนะครับและผนวกกับว่าอันนี้ต้องเรียนตรงๆเพราะว่าเราไม่ทราบว่าสารวัตรท่านไปดูดกัญชาหรือไม่อย่างไรแต่ว่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าให้สันนิษฐานว่าสมมติว่าท่านไปดูดกัญชาด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่ม
อืม
อารมณ์รุนแรงขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อสารอย่างนี้มันไปรวมกันเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เกิดอาการอย่างที่เราได้เห็นตามข่าวหรือเกิดอาการคลุ้มคลั่งได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่คุณหมอเนี่ยอธิบายให้ผมฟังในวันนี้นะครับ
อ๋อ ครับครับครับอะอันนี้คงต้องเป็นประเด็นที่เราตามกันต่อแต่ว่าจากการที่คุณเอกภพเนี่ยอยู่ในพื้นที่สายไหมอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงที่
ครับ ครับ
ก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายเนี่ยมันมีสัญญาณหรือว่าเราได้รับทราบข่าวมาจากที่ไหนยังไงก่อนไหมครับ
ครับจริงๆก่อนหน้านี้ 2-3 วันเนี่ยแกก็มีอาการทุบทำลายข้าวของซึ่ง พี่น้องในชุมชนเนี่ยก็ได้มีการแจ้งมาที่ผมก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งปกติแล้วคนสายไหมถ้าเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็จะแจ้งมาที่ผมเป็นปกติทีนี้พอเหตุการณ์แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ได้แต่ประสานเจ้าที่ตำรวจลองเข้าไปดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าการทุบทำลายแกทุบในบ้านไงครับแกไม่ได้ออกมานอกบ้านจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยจนกระทั่งเมื่อวานในช่วงสายๆสัก
อ้อๆ ครับ เออ อืม ครับ
9 โมงกว่า 10 โมงเนี่ยแกออกมาโวยวายนอกบ้านแล้วก็มีการยิงปืนแต่ว่าได้สอบถามเนี่ยลักษณะการยิงปืนก็คือยิงปืนขึ้นฟ้านะครับไม่ได้เล็งไปที่ผู้คนแต่ว่าอย่างไรก็ตามยิงปืนขึ้นฟ้ามันก็ผิดอยู่ดีนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะไปโดนผู้คนได้ผมก็เลยประสานทางเจ้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะครับจนกระทั่ง
อืม ครับ อืมๆๆ ใช่ อืม
พอเข้ามาแล้วเนี่ยตำรวจก็ชัดเจนว่าตัวแกเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ยากที่จะใช้การเจรจาระงับได้จึงต้องปิดล้อมพื้นที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยพอเข้าไปดูตรงจุดนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยทางตำรวจก็ขอความร่วมมือว่าให้เราช่วยเจรจากับมวลชนว่า
อืม ครับ
ให้ออกจากจุดเสี่ยงก็คือรัศมีสัก50
อา
เมตร100 เมตรตรงจุดบ้านเขาเนี่ยครับเราก็เริ่มทยอยเจรจาให้ผู้นำชุมชนให้กรรมการเนี่ยเจรจาให้ออกไปนะครับเพื่อป้องกันความปลอดภัย
ครับ
เพราะว่าอย่างเช่นช่วงเมื่อวานเนี่ยครับพอใช้แก๊สน้ำตาแล้วเนี่ยคือคุณออฟทราบไหมครับว่าแก๊สน้ำตาเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายกับเด็กและคนแก่โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงมาก
อืม ครับ ใช่ๆครับ
เพราะว่ามันฟุ้งกระจายทั้งชุมชน พอฟุ้งกระจายมากแล้วก็ใช่หลายท่านเนี่ยอันนี้ผมเรียนตรงๆไม่ได้เข้าข้างเจ้าที่ตำรวจนะครับหลายท่านบอกว่าเฮ้ยทำไมเจ้าที่ตำรวจไม่บุกเข้าไปเมื่อวานนี้ทำไมไม่จัดการขั้นเด็ดขาด
อืมมันโดนกันหมด อืม ครับๆ อาๆอา
ผมเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าอยู่หน้างานตรงๆเลยเนี่ยชัยภูมิหรือว่าจุดที่สารวัตรแกอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่ได้เปรียบ
ครับ
มันเป็นจุดที่ได้เปรียบมากเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยโดนแกยิงสวนมาหมดนะครับ ที่เห็น
อืม
เปรี้ยงป้างมาเนี่ยคือเข้าไปแล้วโดนยิงสวนหมดแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ย
อืมๆ
คือสารวัตรแกน่าจะดูไลฟ์สดอยู่
อุ๊ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจ้าหน้าที่เตรียมจะเข้าปุ๊บแกยิงก่อนเลยครับพอเตรียมเข้าปุ๊บแกยิงก่อนมันเหมือนกับว่าเหมือนแกได้เห็นการปฏิบัติการเลยครับ
เหรอ อ๋อ
ทีนี้เราก็เลย
อา
พยายามประชาสัมพันธ์ว่าให้ชาวบ้านล่าถอยออกมาอีกคือระยะมันไม่ปลอดภัยต้องล่าถอยออกมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งคือพอสถานการณ์มันตึงเครียดจนข้ามวันมาแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยจะต้องปิดเรื่องนี้ให้ได้เร็วที่สุดแหละครับก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีคือต้องเรียนพี่น้องประชาชนตามตรงนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมอยู่หน้างานท่านรองต่อศักดิ์ท่านอยู่นะครับท่านสำราญนวลมาท่านอยู่ท่านนหนึ่งท่านผู้การท่านผู้การท่านอยู่หมดนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
มันไม่อยากให้เกิดการสูญเสียผมได้คุยหมดเลยนะครับท่านบอกว่า
อืม
ถ้าจะเอาแบบรุนแรงเนี่ยก็คือเข้าไปเนี่ยอาจจะปะทะอาจจะต้องมีการสูญเสียหรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตแน่นอนเป็นแต่ว่าเมื่อวันนี้เนี่ย
อืม
จุดวันที่เกิดเหตุเนี่ยเอาประชาชนล่าถอยออกมาจุดอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยก็เหลือแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการกับสารวัตรที่แกก่อเหตุเท่านั้น
ครับ อืม
เพราะนั้นตำรวจก็มองว่าถ้าพ้น
อืม
18 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยสารที่อยู่ในร่างกายเขาเรียกว่าสารอะไรที่มันทำให้ร่างกายง่วงซึมอะครับมันจะส่งผลขึ้นมาตำรวจก็เชื่อว่าเฮ้ย
ครับ อ๋อ
เขานับเวลาจากตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไปจนถึงประมาณตี 4เนี่ยมันจะครบ 18 ชั่วโมงที่เขาจะ
ครับ
ต้องง่วงนอนจะมีอาการอ่อนเพลียเพราะนั้นเมื่อคืนนี้ช่วงตี
อืม
4จึงเกิดปฏิบัติการก็คือใช้แก๊สน้ำตาอีกครั้งหนึ่งแล้วบุกเข้าไปนะครับเพียงแต่ว่าที่มันไม่สำเร็จเพราะว่าอะไรทราบไหมครับคุณออฟ
อืม ครับ
เพราะว่าพี่เขาเนี่ย
เพราะอะไรครับ
เก่งพี่เขาเก่งเขารู้ว่ามีแก๊สน้ำตาปุ๊บเขาก็หายใจทางด้านหลังประกอบกับว่าเมื่อเขามีอาการทางจิตเวชแล้วเนี่ยผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ง่วงนอน
อา อืม อ๋อครับ
ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะไม่ง่วงนอนแกก็เลยสามารถยิงโต้ตอบได้ตลอดเวลาครับแต่จากอย่างไรก็ตามจากวันนี้เมื่อควบคุมสถานการณ์ได้เนี่ยก็ทราบว่ารู้สึกว่าแกจะโดนยิง3จุดมั้งครับที่
อืม อา
บริเวณหน้าอกซ้ายแถวช่องท้องเนี่ย1จุดแล้วก็
ครับ
แขนซ้าย1จุดแล้วก็ขาด้านซ้าย1จุดแต่ว่าแผลฉกรรจ์จะอยู่ที่ช่วงหน้าอก ช่องท้องด้านซ้ายเนี่ยนะครับแผลฉกรรจ์หน่อย
ครับ คุณเอกภพไหนๆพูดถึงเรื่องยิงเรื่องแผลแล้วผมสอบถามนิดนึงว่าณตอนนี้มีการยืนยัน confirm หรือยังครับว่าที่ตัวสารวัตรผู้ก่อเหตุโดนยิงนี่คือกระสุนจริงจากเจ้าหน้าที่หรือเปล่าฮะ
แน่นอนกระสุนจริงครับเพราะว่ามันแผลเป็นเกิดร่องรอยเป็นแผลเลยกระสุนยางมันไม่ได้เข้าทำให้กับหน้าเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาแทบจะชีพจรหยุดเต้นนะครับเพราะว่าต้องปั๊มหัวใจตอนขึ้นรถไปต้องทำ
อืม อืมๆๆ
CPR
คือสาเหตุที่ต้องใช้กระสุนจริงเพราะว่าฝั่งนั้นเองเขาก็สาดกระสุนมาไม่หยุดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าแกก็คงข้างนะครับแกก็ไม่สงบสักทีหนึ่ง
อืมๆ
ส่วนเจ้าที่ที่เข้าปฏิบัติการก็ต้องใช้อะครับไม่ใช้ก็ไม่ได้มันงั้นก็ถือว่าอันตรายเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะต้องมาบาดเจ็บล้มตายด้วยนะครับก็ต้องชื่นชมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่อยู่หน้างานจะไม่รู้ว่ามันกดดันมากแล้วก็
ครับ อ๋อ
จุดที่พี่สารวัตรแกอยู่เนี่ยแกเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับมันจะเห็นการเข้าออกของเจ้าหน้าที่ได้ชัดเจนนะครับ
อืมๆ ครับครับอ่ะมันมีอีกประเด็นหนึ่งครับคุณเอกภพก็คือประเด็นตอนที่แกยังคลุ้มคลั่งแล้วก็มีคลิปที่มีคนเขาแอบถ่ายออกมาได้แล้วก็สื่อเล่นไปเมื่อวานเนี่ยครับก็คือมีบางช่วงบางตอนที่เหมือนกับเขาได้พูดเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคุณเอกภพคิดเห็นยังไงครับว่าเอ๊ะเขาพยายามจะสื่ออะไรหรือว่าเป็นอาการทางจิตหรือยังไงครับ
ครับเนี่ยผมกำลังจะเรียนบอกคุณออฟเรื่องนี้เลยว่าหลังจากจบเรื่องนี้แล้วเนี่ยฝากท่านผบ.ตร.ไปถอดเทปในสิ่งที่เขาพูดนะครับ
ครับ อืม อา
ผมว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเวลาคนที่มีอาการทางจิตเขาพูดออกมาเนี่ย เขาอาจจะพูดจากคอนเชียสของเขาก็ได้ อาจจะพูดจากจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆแล้วเขาพูดออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาพูดออกมาขนาดนี้เนี่ยเราต้องไปถอดเทปครับว่าเขาพูดหมายถึงใครเขาพูดลักษณะเหมือนตัดพ้อเพื่อนตำรวจด้วยกันหรือไม่อย่างไรว่าเอ้ยเนี่ย
อืม อืม ครับ
เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดทำให้ประชาชนต้องติดยาอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกว่านะครับไปถอดเทปเรื่องนี้แล้วต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้สิ้นกระแสความด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญ
อืม ครับครับอะทีนี้ในมุมของคุณเอกภพซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าช่วงเนี้ยสายไหมต้องรอดเนี่ยโอ้โฮมีเคสมีข่าวแทบจะทุกวันเลยเราเจอคนคลุ้มคลั่งก็มามากมายในมุมของคุณเอกภพรู้สึกว่ามันเยอะขึ้นไหมครับผมอ่านข่าวผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีทุกวันเลยอะตอนเนี้ย
ครับ คือผมว่า คนไทยทุกคนวันนี้ เวลาเราเจอเรื่องแบบนี้มันเกิดความเครียดสะสมนะครับ
ครับ
แล้วก็แหมเป็นสิ่งที่ผมตกใจวันนี้ได้คุยกับคุณหมอด้านจิตแพทย์เนี่ย
ครับ
คุณออฟรู้ไหมครับว่าคนไทยเนี่ยมีคุณหมอด้านจิตแพทย์ในการรักษาเนี่ยประมาณ 1,000 คนเท่านั้นเอง
อืมน้อยมาก
หรือโดยเฉลี่ยเนี่ยคุณหมอหนึ่งคนน้อยมากครับต้อง
อืม
คือคุณหมอหนึ่งคนเนี่ยดูแลคนประมาณสักร่วมแสนคนได้มั้งครับ
อืมๆใช่ครับ
แล้วก็การนัดพบหมอจิตแพทย์เนี่ยต้องใช้เวลานานหลายเดือนมากกว่าจะได้พบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่แบบผมว่าเป็นสาขาที่เมืองไทยขาดแคลนมากเลยนะครับซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยโดยสภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องมีหมอจิตแพทย์เพิ่มมากขึ้นการนัดพบ
อื ม ครับ
มันก็ต้องง่ายขึ้นแล้วก็ผมอยากให้ กระทรวงสาธารณสุขครับดูเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าการนัดพบจิตแพทย์เนี่ยต้องมีสตางค์
อืม อาๆๆครับ
ต้องมีสตังค์นะครับเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายคนที่ไม่มีสตังค์ไม่มีสิทธิ์ไปนัดพบจิตแพทย์เลย
อืมอืมๆๆมันก็กลายเป็นปัญหานะครับว่าบางทีคนเราเครียดไม่มีทางออกจะไปเจอจิตแพทย์ก็ไม่ได้อีกแล้วจะทำยังไงต่อมันก็กลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับมันก็เลยต้องไปแสดงออกลักษณะแบบนี้นะครับ
อืมอาอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
ครับ
ครับครับๆอีกประเด็นคุณเอกภพก็คือว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านหรือว่าประชาชนเองก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะช่วงหลังมาเนี่ยคนมีสีไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นทหารเนี่ยก่อเหตุโดยที่ใช้อาวุธปืนเนี่ยหลายครั้งมันควรจะต้องทบทวนเรื่องอื่นด้วยไหมครับเรื่องอาวุธปืนเรื่องของการเป็นเจ้าหน้าที่ในการครอบครองปืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็เอาถ้าเกิดว่าเอาเฉพาะรายสารวัตรท่านนี้เนี่ยต้องไปถามผู้บังคับบัญชาที่ใกล้ชิดเขาก่อนว่าท่านไม่รู้หรือว่าเขามีอาการแบบนี้
ครับ เออ
ถ้าเกิดว่าเราไปสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยท่านต้องเอะใจ
ใช่ๆ
เพราะเขาไม่ได้อยู่ดีๆเขามาตูมตามวันนี้นะครับผมว่าเขาต้องมีอาการมาก่อนหน้านี้แล้วบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านพบสังเกตเนี่ยท่านอาจจะต้องขออาวุธปืนจากเขาคืนมาก่อนนะครับหรือว่าจะต้องไม่ให้พกพาอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างว่าครับเคสนี้เนี่ยเขายิงจากในบ้านเขาก่อนอาจจะมีปืนในบ้านเขาแต่ว่า
อืม อืม ครับ อืม
ถ้าเราไปพูดถึงกรณีอื่นๆคือเจ้าที่ตำรวจหรือว่าไม่ใช่ต้องตำรวจหรอกใครก็ตามนะครับมันไม่ควรมีสิทธิ์พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะได้
อาๆ ครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยต่อให้คุณในเมื่อเวลาคุณปฏิบัติหน้าที่คุณพกปืนได้เพราะว่าเวลาชาวบ้านเกิดเรื่องเขาโทร191
อืม
191ประสานสายตรวจไปดูอันนี้ใช่แต่เมื่อคุณออกเวรไปแล้วเนี่ยคุณไม่ได้เข้าเวรเนี่ยคุณอาจจะแวะไปกินเหล้าไปสังสรรค์ที่ไหนก็ได้แล้วเมื่อคนเราเนี่ยตำรวจก็คนเมื่อไปกินเหล้าไปสังสรรค์มันก็มีอาการเมามันก็สามารถก่อเหตุได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจว่าเฮ้ยการพกพามันทำไม่ได้นะ
ครับ อืม ใช่ อืม อืม
มันไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันเป็นข้าราชการเป็นตำรวจฉันพกติดตัวไปได้ตลอดเวลาอันนี้ไม่ใช่แต่ว่า
ครับ เออ
มุมนึงคุณออฟมุมนึงนะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ตำรวจเขา
ครับๆอืม
เพราะว่าชาวบ้านในต่างจังหวัดเยอะครับบางคนในกรุงเทพก็ยังเป็นพอรู้ว่าเฮ้ยคนนี้เป็นตำรวจหรือว่าคนนี้เป็นรัฐตำรวจเวลาเกิดเหตุก็จะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเขาซึ่งตำรวจหลายคนเขาก็มีจิตวิญญาณความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หลายครั้งนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกเวรไปแล้วเนี่ยก็ไปช่วยจับโจรหลายครั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกเวรไปแล้วเนี่ยก็ไปช่วยระงับเหตุ
อืม อ๋อ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาว่าต้องหาทางออกร่วมกันนะครับว่าจะต้องเป็นยังไงถ้าเราไปมอง
เออ อือๆๆ
มุมเสียอย่างเดียวว่าเฮ้ยพกพาอาวุธปืนไปก่อเหตุอะไรเงี้ยมันก็จะเสียกำลังใจสำหรับตำรวจที่ดีเขาได้นะครับ
อือๆๆ อา ครับๆอาท้ายที่สุดแล้วครับคุณเอกภพณตอนนี้หลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายเข้าใจว่าเมื่อคืนนี้โอ้โฮชาวบ้านหลายคนได้รับผลกระทบนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของแก๊สน้ำตาก็ตามพอเหตุการณ์คลี่คลายคุณเอกภพได้ส่งทีมหรือตัวคุณเอกภพเองไปคุยกับชาวบ้านไหมครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ ครับก็วันนี้ได้คุยกับทางประธานชุมชนนะครับแล้วก็กรรมการด้วยแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนเองเมื่อวานเราก็ช่วยอพยพมานะครับ
ครับ
วันนี้ก็โล่งใจนะครับดีใจ
อืม
ส่วนใหญ่หลายคนดีใจที่สารวัตรแกไม่ได้ถึงแก่ชีวิตนะครับพอรู้ว่าปลอดภัยดีทุกคนก็ดีใจคือหลายคนสงสารแกเพราะว่าหลายคนในชุมชนเขาผูกพันครับแกอยู่ที่เนี่ยมาเป็นปี2
เออๆ อืม ครับ อืม
ปีแล้วเขารู้ว่าแกไม่ได้คนเลวร้ายอะไรเงี้ยและแกก็ไม่ได้จับใครเป็นตัวประกันเพราะนั้นทุกคนก็ไม่ได้อยากให้แกเสียชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้ยุติแบบความคลุ้มคลั่งของแกนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็
อืม อือๆ ครับ
ต้องขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตั้งแต่ท่านผบ.ท่านรองผบ.นะครับที่มาดูแลด้วยตัวเองแล้วก็วันนี้ได้ยินท่านรองต่อศักดิ์นะครับท่านบอกว่าเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เนี่ยท่านก็จะให้ทีมงานเนี่ยไปรวบรวมความเสียหายของชาวบ้านอย่างเช่นกระจกพังอะไรเสียหาย
ครับ
ก็ให้แจ้งมาแล้วก็เดี๋ยวท่านจะส่งนักจิตวิทยาเนี่ยมาพูดคุยกับพี่น้องในชุมชนอันนี้เป็นเรื่องที่ดีผมเห็นด้วยกับท่านรองต่อศักดิ์มากๆนะครับก็ต้องชื่นชมท่านนะครับในวิสัยทัศน์ของท่านเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่ในการหวาดผวาถ้าได้นักจิตวิทยาเข้ามาพูดคุยเนี่ยผมว่าจะเกิดประโยชน์นะครับ
ครับ อืม ครับ อืมๆๆโอเคครับวันนี้รบกวนสอบถามคุณเอกภพเท่านี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับคุณอ๊อฟครับสวัสดีครับ
ครับ